สวัสดีค่ะ ครูผู้สอนภาษาอังกฤษทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับอาจารย์มณฑรัตน์รุ่งเรืองธรรมหรืออาจารย์ออมค่ะ จากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะนำเสนอทริค เคล็ดไม่ลับเกี่ยวกับวิธีการใช้โปรแกรมที่เรียกว่า Wordsift เพื่อการสอนทักษะคำศัพท์และการอ่านภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะทุกท่านก็ได้ฟังกันไปแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งที่อาจารย์แม็กซ์สรุปให้ฟังนะคะว่า Wordsift นั้นสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมรูปแบบใดได้บ้าง อันแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมวัดความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้คำศัพท์ก่อนที่เราจะเริ่มอ่าน นะคะหรืออาจจะเป็นการประเมินนะคะทักษะความเข้าใจของการใช้คำศัพท์ในการเขียนงานก็ได้ จุดเด่นอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า Wordsift นั้นสามารถนำมาประกอบกับ กิจกรรมการระดมความคิด โดยเฉพาะการคาดเดาเนื้อเรื่องนะคะ จากเนื้อเรื่องภาษาอังกฤษได้ด้วย นอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังสามารถนำมาใช้ในกับควบคู่กับการเขียนได้ด้วยนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่า Wordsift นั้นจะแสดงให้เห็นถึงหน้าที่ของคำนะคะตำแหน่งของคำที่ปรากฏอยู่ ดังนั้นผู้เรียนภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะสามารถฝึกเขียน โดยสามารถดูจากตัวอย่างประโยคในเนื้อเรื่องได้ด้วยนั่นเอง เห็นไหมคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Wordsift ก็คือว่า Wordsift นั้นจะแสดงข้อมูลชุดคำศัพท์ ที่เกี่ยวข้องกับทางวิชาการ ดังนั้นเนี่ยหากใครก็ตามที่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษเชิงเฉพาะทางนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษทางวิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษสำหรับผู้เรียนคอมพิวเตอร์ ภาษาอังกฤษสำหรับช่างอุตสาหกรรม ภาษาอังกฤษสำหรับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะบอกเลยค่ะว่า Wordsift นั้นมีประโยชน์มากๆ อันนี้จากประสบการณ์ตรงนะคะที่ได้นำมาใช้ในการเรียนการสอนจริงๆ ซึ่ง นอกจากนั้นแล้วนะคะ เวลาที่เราพูดถึงกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วแน่นอนค่ะ ก็ต้องมีเรื่องของการประเมินผลด้วยใช่ไหมคะ เวลาที่ครูผู้สอนภาษาอังกฤษแต่ละคนเนี่ยค่ะจะต้องออกข้อสอบ โดยเฉพาะการออกข้อสอบทักษะการอ่าน เคยไหมคะ เวลาที่เราจะต้องเลือกหาบทความ ไม่ว่าจะเป็นบทความจากหนังสือพิมพ์นะคะบทความอ่านทั่วๆไป เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเนื้อหานี้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน บางทีนะคะครูผู้สอนในรายวิชาเดียวกัน จะต้องมาช่วยกันเลือกนะคะว่าเอ๊ะบทความนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ยากเกินไปหรือง่ายเกินไปสำหรับการออกแบบทดสอบประเมินผลนั่นเอง จริงๆแล้วจะบอกว่ามีเครื่องมือตัวหนึ่งค่ะ ที่ครูผู้สอนภาษาอังกฤษทุกท่านสามารถนำไปใช้ประกอบร่วมได้ นั่นก็คือ Wordsift นั่นเอง Wordsift นะคะ จะช่วยทำให้ครูผู้สอนภาษาอังกฤษทุกท่านสามารถรับรู้ได้ว่า เนื้อเรื่องที่เราเลือกมานั้นเหมาะสมกับผู้เรียนหรือไม่ และจะช่วยสร้างแบบทดสอบที่มีความเที่ยงตรงของเนื้อหามากขึ้นนั่นเองนะคะ หากใครก็ตามที่ได้ดูวิดีโอของอาจารย์แม็กไปแล้ว ก็จะพบว่า Wordsift นั้นเนี่ยก็จะมีคำสั่งอยู่คำสั่งหนึ่งที่เราเรียกว่า text view ตัวนี้จะแสดง input ข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ copy และวางลงไปนี่ค่ะ สิ่งที่เราจะมาดูกันค่ะ คือตัวเลขฝั่งขวามือ ทุกท่านเห็นนะคะ ตัวเลขเหล่านี้แหละค่ะ ที่จะช่วยเป็นเครื่องมือช่วยครูผู้สอนภาษาอังกฤษทุกท่านนะคะ ตัวเลขแรกค่ะจำนวนคำจำนวนคำเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกเลยว่า text ตัวนี้มีความสั้น ความยาวมากเกินไปหรือไม่ หากข้อสอบนั้น ถ้าจำนวนยาวเกินไป บางทีผู้สอบเนี่ยอาจจะใช้เวลานานนะคะในการที่จะต้องทำอ่าน หรือว่าต้องทำแบบทดสอบออนไลน์นั่นเองจำนวนตัวอักษรนะคะตัวบรรทัดต่อมาก็จะแสดงตัวจำนวนอักษร อัตราส่วนนะคะบรรทัดที่ 3 ตรงนี้ค่ะ จะแสดงอัตราส่วนคำศัพท์ต่อจำนวนคำทั้งหมดนะคะนอกจากนั้นแล้วค่ะ ก็จะมีคำศัพท์เฉพาะทางนะคะอันนี้ก็แสดงเรื่องของตัวเลขย่อหน้านะคะส่วนตัวเลขจำนวนพวกนี้ค่ะ เป็นจำนวนพยางค์ทั้งหมดนะคะจำนวนประโยคที่ปรากฏในเนื้อเรื่องนะคะจำนวนตัวอักษรนะคะต่อคำนะคะแล้วก็จำนวนพยางค์ต่อหนึ่งคำนะคะซึ่งนี้เราจะพบว่าตัวพยางค์นี้เราจะรู้ได้อย่างไร ตัวพยางค์ในภาษาอังกฤษนั้นจะเป็นตัวตัดสินความยากง่ายด้วยได้ด้วยนะคะในภาษาอังกฤษคำที่ยากหรือถือว่ายากนั้นจะประกอบไปด้วย 3 พยางค์ขึ้นไป ถ้าเอาง่ายๆนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างคำว่า beautiful คำว่า beautiful นี้มี3พยางค์ถือว่าเป็นคำยาก แต่ตัวนี้ค่ะ จากเนื้อเรื่องตรงนี้นะคะมีอยู่ที่ 1.5 แสดงว่าเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้มีคำศัพท์ยากมากนะคะส่วนตัวนี้ต่อมาค่ะ ก็คือตัวค่าเฉลี่ยความยาวของประโยคนั่นเองนะคะ เป็นต้นเห็นไหมคะ แต่สิ่งที่เราต้องสนใจจริงๆค่ะ คือตัวด้านล่างนี้ในกรอบสีแดง หรือที่เราเรียกว่า readability readability ก็คือค่าสถิตินะคะที่ช่วยแสดง ว่าเนื้อหาบทความภาษาอังกฤษนั้น ยากหรือง่ายเกินไปต่อผู้เรียนค่ะ เวลาทุกครั้งนะคะที่เราเลือกเนื้อหาประกอบบทเรียนการเรียนการสอน ก็จะมีการใช้วัดระดับใช่ไหมคะ เช่น เนื้อหานี้เหมาะกับผู้เรียนเกรด 12 นะคะเหมาะกับผู้เรียนเกรด 12 เนื้อหานี้เหมาะกับผู้เรียนระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งตัวเลขตรงนี้ค่ะ ก็แสดงถึงระดับเกรดนะคะหรือระดับชั้นของผู้เรียนนั่นเองค่ะ อันนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นภาพรวมค่าเฉลี่ยนะคะค่าเฉลี่ยทั้งหมดตรงนี้นะคะที่ปรากฏอยู่ เห็นไหมคะ เห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นแสดงค่าเฉลี่ยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยและอีกตัวหนึ่งค่ะที่เราควรเอามาประกอบดูด้วยก็คือค่าตัวสุดท้ายค่ะ ที่เราเรียกว่า เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะทุกท่านเห็นนะคะ ตัวเลขตัวสุดท้ายนี้ค่ะ จะแสดงถึงว่าเนื้อหานั้นเนี่ยมีความยากหรือง่าย ยิ่งพูดง่ายๆก็คือว่ายิ่งค่ายิ่งสูงนะคะใกล้ 100 เท่าไหร่ ยิ่งอ่านง่ายเท่านั้นนั่นเอง ดังนั้นพอเราจะพบว่าเนื้อหาตรงนี้เนี่ยจะเหมาะกับผู้ที่เรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่5นะคะอยู่ที่ ระหว่างมัธยมตอนปลายนะคะมากกว่าเท่าที่ดูนะคะเพราะอยู่ระดับ 10 ขึ้นไปนะคะเห็นนะคะก็คืออาจจะตั้งแต่ม.3 ขึ้นไปจนถึงมัธยมปลายเป็นต้น แต่อาจจะถือว่าง่ายเกินไปสำหรับผู้ที่เรียนในระดับมหาวิทยาลัย เห็นไหมคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะคะว่าตัวอย่างตรงนี้ค่ะเป็นค่าตัวเลข ดังนั้นเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่า Wordsift เนี่ยจะช่วยเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งให้เราเลือกได้ว่า เนื้อหาที่เราเลือกมาเพื่อจะออกแบบทดสอบนั้น หรือเอามาประกอบกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเนี่ยมีความยากง่ายต่างกันอย่างไรนั่นเอง วิธีที่เราจะดูนะคะอ่านค่าความยากง่ายเนี่ยเราก็สามารถอ่านดูได้จากตารางนี้ได้เลย อย่างที่บอกค่ะ วิธีจำจำแค่ว่ายิ่งใกล้ 100 เท่าไหร่ ยิ่งอ่านง่ายเท่านั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่า text เนี่ยก็โดยมากก็จะอยู่ที่ระดับนะคะ text ที่เหมาะเนี่ยหรือที่มีระดับมาตรฐานก็จะควรจะอยู่คะแนนอยู่ที่ 60ถึง70 เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะดังนั้นถามว่าสำหรับผู้สอนแล้ว Wordsift เอามาทำอะไรได้บ้าง Wordsift ค่ะ จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างความเที่ยงตรงของเนื้อหา หรือที่เราเรียกว่า test validity นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าจะช่วยประเมินความยากง่ายของบทความภาษาอังกฤษนะคะก่อนที่เราจะออกแบบทดสอบ แล้วเราสามารถประเมินได้ด้วยว่าเอ๊ะ text นี้เนี่ยบทความนี้ที่เรานำมาใช้นั้นยากหรือง่ายเกินไป สอดคล้องกับระดับการเรียนของผู้เรียนภาษาอังกฤษหรือไม่นะคะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ Wordsift นั้นสามารถแสดงคำศัพท์ภาษาอังกฤษเชิงวิชาการได้ด้วย หน้าที่ของคำและบริบทของคำที่ปรากฏอยู่ รวมทั้งช่วยประกอบกิจกรรมการระดมความคิด ประเมินภาพรวม และแสดงผลสะท้อนงานเขียนภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นแล้ว Wordsift นั้นก็ยังถูกนำมาใช้ในงานวิจัยด้วยค่ะ เพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะนอกจากรูปแบบของกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว Wordsift นั้นก็ถือว่าเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งนะคะที่จะใช้วิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพได้กล่าวคือจะทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพภาษาอังกฤษ เช่น นโยบายนะคะข้อมูลการสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษนะคะหรือแม้กระทั่ง ภาพรวมนะคะของงานเขียนด้วยชุดความถี่ของกลุ่มคำนะคะจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสะท้อนความสัมพันธ์หรือแสดงให้เห็นนะคะถึงองค์รวมนั้นๆนั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ สมมุติว่าอาจารย์ออมเนี่ยอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของนโยบายการหาเสียงของบารักโอบามาในช่วงที่ท่านเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอยู่ เราก็จะนำนะคะบทความหรือบทพูดนะคะที่ประธานาธิบดีเนี่ยใช้หาเสียง แล้วทำการมา copy ใส่ Wordsift ประมวลผลออกมาค่ะ และดูค่าความถี่ที่ปรากฏขึ้น จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือว่าวิธีการหาเสียงของบารักโอบามาจะเน้นที่ new generation คนรุ่นใหม่ เน้นไม่ว่าจะเป็นเน้นให้การเอาชนะนะคะวิกฤตเนี่ยหรือให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมเห็นไหมคะ รู้ได้อย่างไรดูจากคำนี้ค่ะดูจากคำนี้นะคะเป็นต้น nation นะคะคือจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างมาตรฐานนะคะแล้วก็การเอาชนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับของประธานาธิบดีนะคะคนอื่นๆ เราก็จะได้เห็นภาพรวมของชุดนโยบายไม่เหมือนกันนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างได้ นอกจากนั้นแล้วนะคะเราก็สามารถนำไปวิเคราะห์นะคะอย่างเช่น บันทึกครูผู้สอนภาษาอังกฤษก็ได้ หรือแม้กระทั่งภาพรวมของคำสัมภาษณ์ในด้านใดด้านหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งหากใครมีข้อคำถามใดๆสงสัยนะคะ ก็สามารถติดตามนะคะงานวิจัย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นรายชื่องานวิจัยทั้งหมดนะคะที่อาจารย์ออมได้ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลโครงการ และร่วมกับอาจารย์ท่านอื่นๆ จากต่างมหาวิทยาลัย ได้ตีพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการใช้ Word Clouds คู่กับกิจกรรมอะไรแล้วบ้าง อย่างเช่น ใช้กับกิจกรรมการเรียนรู้คำศัพท์ กิจกรรมการอ่าน กิจกรรมการเขียน น่าจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านนะคะ สามารถนำ Word Clouds เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบอื่นๆได้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ และอยากเดี๋ยวไปพบกับการทำแบบทดสอบท้ายบทเรียนกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ